พี่น้องกินข้าวไข่เจียวข่อย ไข่เจียว เอ่อเห็ดเข็มทอง ข่อยก็ว่าข่อยก็เฮ็ดคือเขา จั่งใดข่อยเฮ็ดบ่ได้คือเขา มันคือออกมาจั่งซี้พี่น้องเบิงพี่น้องเบิง กินกันค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ ไข่เจียวเห็ดเข็มทอง กินให้กับความพ่ายแพ้ อืม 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 เหงื่อกันไร อืม อืม มากินน้ำกันค่ะ แซ่บ แซ่บ